พระหัตถาแม่มุ่งผดุงราษฎร์ ธรรมนุชาติศาสนามหากุศล ศิลปาชีพประทีปทองส่องสากล ประสิทธิ์ผลชนแซ่ซ้องก้องพระนาม เฉลิมพระชนมงคลวานสราญยิ่ง ดลพระมิ่งขวัญเกล้าชาวสยาม ทรงเกษมเปรมปีสุขในทุกยาม ทั่วเขตคามน้อมศิระทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายประพลดีชัยเศรษฐ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง